วันนี้เรามีคำคมที่จะมาปลุกพลังชีวิต ให้เราได้มีแรงผลักดันที่จะก้าวเดินต่อไป มีกำลังใจที่จะต่อสู้ในวันข้างหน้า เรามาดูกันนะคะว่าคำคมเหล่านั้นมีอะไรกันบ้าง บุคคลที่ยิ่งใหญ่ มักจะเอื้อมคว้าความสำเร็จมาได้ หลังจากที่ผ่านความผิดพลาดครั้งใหญ่มาแล้ว ชีวิตที่ก้าวผ่านความผิดพลาดมาอย่างมากมาย ไม่ได้เป็นแค่ชีวิตที่น่ายกย่องเท่านั้น แต่ยังเป็นชีวิตที่มีคุณค่ากว่าคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย สาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่นำมาซึ่งความผิดพลาด คือการล้มเลิกทันทีที่เผชิญกับความพ่ายแพ้เล็กๆน้อยๆ ผมเชื่อว่ามีพลังบางอย่างภายในตัวเราที่ทำให้เราชนะหรือแพ้ หรือคนที่ชนะก็คือคนที่ฟังหัวใจของตัวเองเท่านั้น ยิ่งคุณกังวลถึงสิ่งที่คุณไม่มีมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งได้ในสิ่งที่ไม่จำเป็นมากขึ้นเท่านั้น จงปล่อยให้ทุกความสุขไหลผ่านในจิตใจ แล้วความสุขเหล่านั้นจะแสดงออกมาบนใบหน้าของคุณ ผลของการทำความดีไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเสมอไป บางทีมันใช้เวลานานหลายปีกว่าเราจะได้รับผลตอบแทนจากความดีเหล่านั้น และบางทีเราก็อาจจะไม่ได้รับผลตอบแทนใดๆเลย แต่เชื่อเถอะว่าการทำความดีไม่มีสูญเปล่า มันยังคงอยู่ในจิตใจของเรา ที่เรายังคงสัมผัสมันได้อยู่เสมอ แม้คุณอาจไม่รู้ว่าการกระทำในวันนี้จะส่งผลอย่างไร แต่ถ้าหากคุณไม่ลงมือทำอะไรเลย มันก็จะไม่มีผลใดๆเกิดขึ้น ข้อดีที่สำคัญที่สุดของการพูดความจริงก็คือ เราไม่ต้องจดจำสิ่งที่เราพูด ครอบครัวทำได้แค่ให้คำแนะนำคุณเท่านั้น สุดท้ายแล้ว ตัวตนของคุณทั้งหมดจะเกิดขึ้นเพราะตัวของคุณเอง การเป็นผู้ชนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะมันมาจากการวางแผน ความมุ่งมั่น และการกระทำที่ดี ความสุขจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆเหล่านั้น สิ่งสำคัญของความรักไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราได้รับ แต่อยู่ที่สิ่งที่เราได้ให้ เพราะการได้ให้ความรักจะทำให้คุณได้เรียนรู้ความรักอย่างแท้จริง คนที่สร้างสรรค์มักมีความต้องการที่จะสำเร็จเป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่ความต้องการเอาชนะคนอื่น อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น เพราะคุณไม่มีวันรู้ว่าพวกเขาผ่านอะไรมาบ้าง ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าหากเรารอใครสักคน หรือรอเวลา เพราะเรานั่นแหละคือใครคนนั้น เรานั่นแหละคือความเปลี่ยนแปลงที่เราค้นหา ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรในชีวิต ก็อย่าลืมว่าคนอื่นก็ต้องการมันเหมือนกัน ดังนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเองให้มากพอที่จะยอมรับว่าคุณเองก็มีสิทธิ์ไขว่คว้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้เท่าๆกับคนอื่น รักตัวเองให้เป็นก่อน และทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางเอง คนเราต้องรักตัวเองก่อนถึงจะทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำคมที่จะใช้ในการปลุกพลังในชีวิตของเรา หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ยังไงก็ฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ